เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Toyota Vios รถบ้านนะครับรถบ้านเดิมๆครับราคาถูกๆเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นภายในสะอาดครบนะครับไม่ชำรุดไม่ทรุดโทรมเบาะผ้าเดิมโรงงานไม่ขาด เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับใช้ได้ครบปกติเลยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าตะเข็บซอกมุมเดิมๆเบาะสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ไม่ขาดนะครับสีภายนอกอาจจะมีตำหนิมีริ้วรอยกันบ้างครับก็ตามอายุการใช้งาน ราคาเพียง ห้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองครับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คต่างๆอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ พิกัดดูรถอยู่วังน้ำเย็นสระแก้วเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจด้วยนะครับสวัสดีครับ